วิธีการถอดลูกสูบออกจาก เครื่องยนต์นั้น การถอดจะต้อง สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือ 1 เวลาใส่ต้องใส่กลับตำแหน่งเดิม ท่านเห็น นี่คือหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งก็จะมี2ตัว ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวที่สองนี้1 2ตัวต้องตรงกัน มีไว้ทำไมเลขหนึ่ง มีไว้เพื่อ เวลาประกอบ จะได้ให้รู้ว่า ก้านสูบประกับก้านสูบ ชุดนี้จะต้องอยู่สูบที่หนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาถอดจะต้องจำว่าลักษณะแต่ละสูบนั้น อยู่อย่างไร บางเครื่องยนต์นั้น ไม่มีหมายเลขบอก แต่มีสัญลักษณ์บางสัญลักษณ์บอก ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ ท่านก็ทำสัญลักษณ์ด้วยตัวเองด้วยการ เอา ลวดหรือสายไฟ มาผูกเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือสูบที่หนึ่ง นั่นเอง ภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็จะมีหมายเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งนั้นฝั่งซ้ายมือก็คือตรงกัน ก็อย่างที่บอกแล้วว่า มีไว้เพื่อ เวลาตอนใส่นั้นก็จะใส่ตามลำดับหมายเลขคือสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4นั่นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าท่านใส่อีกตอนประกอบเครื่องยนต์คืนท่านต้องดูหมายเลขนี้สัญลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ ถอดอย่างไรใส่อย่างนั้นเหมือนเดิม นั่นคือความหมายของสัญลักษณ์ที่อยู่ติดกับเครื่องยนต์ว่า ต้องใส่ให้มีสัญลักษณ์นี้อยู่ด้านหน้าเสมอ ก่อนที่จะทำการถอดท่านจะต้องหมุนให้ตำแหน่งของน็อตยึดก้านสูบนั้น อยู่ในแนวเดียวกันนะแนวเดียวกันแนวตรง แนวตรงเพราะว่าการถอดนั้น จะถอดเป็นคู่ สูบที่1ถอดคู่กับสูบที่4สูบที่2ก็จะถอดคู่กับ สูบที่3นั่นเอง สูบที่2ก็ถอดคู่สูบที่3วิธีการถอดแล้วก็เตรียมมือประแจมาต้องใช้ประแจบล็อก เริ่มต้นขันจากสูบที่1คลายออกไป คลายออก เมื่อท่านคลายน็อต2ตัวนี้ออกแล้วก็ทำการดึงประกับ ก้านสูบยึดติดกับฝาครอบนี้ ออกมา ก็ ระหว่างที่ถอดก็ ให้สังเกตดูว่าชาร์ปละลายหรือชาร์ปไหม้หรือมีรอยตำหนิอะไรหรือไม่ หลังจากนั้นแล้วก็ให้กระทุ้งลูกสูบออกด้วยการ ใช้เหล็ก แข็งๆการกระทุ้งนั้นไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเอากระทุ้งตรงนี้ซึ่งเป็นหัวน็อต ลาท่านประกอบกับคืนแล้วจะทำให้น็อตปีนเกลียวหรือเกลียวหวานนั่นเอง เพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงที่จะกระทุ้งตรงนี้ ให้ทำการกระทุ้งที่จุดที่แข็งที่สุดคือจุดนี้ หรือไม่ก็จุดฝั่งนี้ นั่นเองสองมุม ขณะที่ท่านกระทุ้งลูกสูบออกนั้น ก็ระวังชาร์ป อาจจะหลุดออกมาซึ่งมันต้องหลุดอยู่แล้วก็ดึงชาร์ปออกมา ชาร์ปออกมาสังเกตด้วยว่าชาร์ปมีรอยเสียหายอย่างไรเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดูตอนประกอบ แล้วเราก็กระทุ้งจุดที่แข็งสุด การเอาลูกสูบออกนั้นเราจะไม่ใช้เหล็กรัดปลอก ซึ่งต่างจากการเอาลูกสูบเข้าเราต้องใช้เหล็กรัดปลอกตัวนี้ในการเอาลูกสูบเข้าเพราะฉะนั้น การเอาลูกสูบออกก็คือการเคาะออกนั่นเอง นี่คือการเอาลูกสูบออกจากปลอก รถยนต์หลายรุ่นรถยนต์หลายยี่ห้อ ใช้ปลอกสูบอัดลงไปนี่คือปลอกสูบ ปลอกสูบอัดลงไปในเสื้อสูบโดยมีโรงกลึงนั้นผู้จัดทำให้เพราะฉะนั้นเวลาเราถอด ลูกสูบออกมาเหมือนสักครู่นี้ ถอดออกมาแล้วเราต้องดูว่าปลอกสูบนั้น สึกหรือไม่วิธีการดู นี่คือปลอกสูบ เราต้องดูว่าจังหวะที่ลูกสูบขึ้นสูงสุดอ่ะส่วนมากแล้วจะอยู่ แหวนจะอยู่แถวนี้แต่ตัวลูกสูบขึ้นอยู่ตรงนี้ เราต้องดูว่าเป็นรอยหรือไม่โดยการลูบ ดูรอบๆลูบดูรอบๆลูกสูบหรือว่าปลอกสูบลูกปลอกสูบที่ดีเครื่องยนต์ไม่หลวมถ้าลูบแล้วจะไม่มีสัน แต่ถ้าลูบแล้วมีสันระหว่าง จุดที่ลูกสูบเลื่อนลงเลื่อนขึ้นกับจุดบนสุดมีสันแสดงว่าเครื่องยนต์นั้นหลวม สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ควันออกเหล็กวัดน้ำมันเครื่องและควันออกที่ฝาเติมน้ำมันเครื่องนั่นเอง แล้วเราก็จะได้ลูกสูบที่เราถอดออกมาทั้งหมด4ลูก สูบ1สูบ2สูบ3สูบ4การถอดลูกสูบออกมานั้นต้องสังเกตสิ่งที่สังเกตคือ1แหวนตัวที่1 ก็คือร่องตัวหนึ่ง แหวนโดยมากแล้วจะมี3ร่อง ร่องตัวที่1แหวนอัด ร่องตัวที่2แหวนอัดตัวที่2ร่องตัวที่3แหวนกวาดน้ำมัน เพราะฉะนั้น การถอดลูกสูบออกมา โดยมากแล้วเครื่องยนต์ที่ร้อนจัด หรือ overheat ที่มีปัญหาต่างๆน้ำร้อน ส่วนมากแล้วแหวนจะหักตัวที่1หรือไม่ก็ตัวที่2หรือ หัก ขอบของแหวนก็คือสันตัวนี้เองสัน ระหว่างแหวนก็จะมีร่องอยู่โดยมากแล้วจะหักตามบริเวณนี้ วิธีแก้ก็คือ ซื้อลูกสูบใหม่ แต่ถ้ารถยนต์คันนั้นๆร่องยัง ไม่ชำรุดทรุดโทรมมาก เราก็ ถ้าลักษณะนี้ เป็นไปได้เราก็ ถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ ถ้าโรงกลึงมีความสามารถก็ สามารถเชื่อมอลูมิเนียม แล้วให้โรงกลึง กลึงร่องให้ใหม่แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องอยู่ใน ดุลพินิจของโรงกลึงว่าทำได้หรือไม่เพราะต้องใช้ความชำนาญพิเศษ แต่ถ้าให้ดีก็ต้องเปลี่ยนใหม่ วิธีดูข้อเสียหายต่อมาคือ เครื่องยนต์ที่ มีความร้อนสูง โดยมากแล้วลูกสูบจะแตก จะร้าวไม่จุดใดก็จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะใส่กลับคืน เราต้องเปลี่ยนใหม่หรือไม่ก็ทำการซ่อมแซมนั่นเอง ก็ นี่คือลูกสูบที่ เครื่องยนต์ไม่สามารถทำงานได้เนื่องจากว่าความร้อนนั้นร้อนจัด ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เครื่องยนต์ที่ร้อนจัดแล้วพังหรือว่าน็อกนั้น ก็คือแหวนนั้นหัก แหวนหัก แหวนอัดตัวที่หนึ่งหรือแหวนอัดตัวที่สอง แหวนอัดตัวที่หนึ่งหรือแหวนอัดตัวที่สองจะหักโดยมากแล้วถ้าร้อนจัดแล้วจะหัก มีน้อยคันที่จะไม่หักหรืออาจจะไม่หักเลยทั้งสี่สูบก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เครื่องยนต์ที่ร้อน โดยมากแล้ว หลังจากเกิดการน็อก บางทีอาจจะชาร์ปละลายก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเครื่องยนต์นั้นว่า ร้อนขนาดไหน ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งเมื่อท่านทำการถอดลูกสูบออกจากตัวเสื้อสูบแล้ว ก็สังเกตดูชาร์ป ปัญหาของชาร์ปนั้นก็คือบางคันก็ชาร์ปละลายบางคันก็สึกหรอเนื่องจากว่า เกิดการเสียดสีอย่างมายาวนานเพราะฉะนั้นแล้ว ชาร์ปที่เห็นนี่คือรอยสึกหรอ รอยบกพร่องเพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะทำการซ่อมแซม ก็ต้องพิจารณาดูว่าของเดิมนั้นเป็นอย่างไร นี่ก็คือตำแหน่งของชาร์ปก้านหรือว่าชาร์ปก้านสูบ ท่านจะเห็นว่าตรงนี้จะมีสัน ตัวล็อกสำหรับใช้ล็อก เวลาท่านถอดออกมา สันหรือว่าจุดล็อกนี้จะต้องไม่ถูก ทำลายด้วยการ หมุนจนกระทั่งตัวล็อกนั้นสูญหายสูญเสีย เนี่ยดูด้วยว่าปกติหรือไม่ จุดล็อกจุดนี้ นี่คือชาร์ป คือตำแหน่งนี้ ส่วนอีกอันก็ เสียหาย ก็ สังเกตดูเวลาถอดก็ จะได้ วิเคราะห์ซ่อม ได้อย่างถูกต้อง ก็ตรวจสอบดูนะฮะว่าชิ้นส่วนเป็นไงบ้าง เนี่ยที่การดูชาร์ป ว่าชำรุดเสียหายหรือไม่นั่นเอง